สวัสดีครับอ่ามาพบกันอีกแล้วนะครับเต็นท์กุนซือรถบ้าน วันนี้มีรถ ยอดนิยมอีกแล้วอ่า ISUZU DMAX นะครับ ปี สองพันสิบ นะ รุ่น Super Platinum นะครับ อ่ามาดูรอบๆรถกันนะครับคันนี้ สวยนะ สีสันสดใสครับ พร้อมใช้นะ อ่าเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับอ่า อ่า ตัวนี้นะครับเป็นแม็กของรุ่นใหม่ล่าสุดในปัจจุบันนะครับ อ่าลูกค้าบอกว่าอยากหล่อนะครับอ่าเอามาใส่นะครับ สวยเลยนะ ขับนิ่มมากเลยอ่ามาลองดูได้นะครับ ขับนิ่มมาก ตัวนี้เป็นรุ่น เอส แอล เอ็กซ์ นะ สีสันสดใสเลยนะครับ สวยๆเลยนะ พร้อมใช้นะ ยางยังแน่นๆอยู่เลยนะครับ นะยางยังใหม่ๆอยู่เลยอ่า อ่าด้านท้ายก็สวย กันชนท้ายเดิมๆ สวยมากนะครับ อ่ารุ่นนี้เป็นรุ่นอ่า Super Platinum นะ นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ยอดนิยมจริงๆ ประหยัดน้ำมันมากๆ ในเมืองหรือต่างจังหวัดก็นิยมกันนะครับอ่าดูทรงเดทรงดีมากนะครับ คันนี้เป็นรถขอนแก่นนะนะครับ liner สวยมากอืมไม่ได้บรรทุกหนักอะไรเลยนะครับ อ่า อ่าสวยๆเลยมาลองขับได้นะคัสซีสวยนะครับ สีสันสดใสนะ อ่าหูช้างนะครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะนะครับ เสาโอกาสอยู่ตรงกลางนะครับ อ่ารุ่น Super Platinum เนี่ยจะมีคิ้วด้านข้างนะ นะครับ ต่างจากรุ่นอ่า Super Titanium อ่าในคลิปที่แล้วนะครับ จะไม่มีคิ้วด้านข้างจะเป็นคิ้วโครเมียมด้านล่างเลยนะครับ อ่าคันนี้ค่อนข้างสวยนะ ลองดูนะครับอ่ารถมือเดียวนะ รถมือเดียวย้ำเลยนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ อ่าไฟสวย นะครับ อือหือ สีสันสดใสสวยๆเลยนะ ดูไฟสองข้างนะครับ สวยงามมากอ่า กระจังหน้าก็สวยนะครับ อ่า กระจกมองข้างไฟเลี้ยวนะ อือฮึใครหาอยู่รีบเลยนะครับ รีบโทรมาหาผมนะ เก่งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า สอง นะ สวยมากๆ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดภายในให้ดูนะครับ นี่ภายในก็โอเคนะ ประตูก็ยังโอเคอยู่นะ สวยนะครับ อ่า นะครับ ห้องโดยสารโอเคนะ อ่า เพดานสะอาดนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะตัวนี้นะครับ เดิมๆจากลูกค้าเลยนะครับ ยังโอเคอยู่นะ แสดงว่าเขาใช้งานได้ได้เอ่อ ได้น้อย อ่า ก็คือไมค์เนี่ย เดี๋ยวผมเปิดไมค์ให้ดู กุญแจกุญแจ <coughs> ขออภัยนะครับ ไมค์อยู่ที่ อ่า หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นอ่า ไมล์แท้ๆเลยนะ ไมล์แท้ๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวดูห้องแคปนะ อ่าครับ ตรงเบาะแคปก็สวยงามนะ ยังดูดีอยู่นะครับ อ่า เดิมๆจาก Isuzu เลยตัวนี้นะครับ ก็คือแบบว่า อ่า มี พนักพิงข้างหลังนิดนึงนะครับ แล้วก็นั่งได้ได้เต็มตูดเลยนะครับ อ่า อุปกรณ์เครื่องมือ ครบนะครับ ครบชุดเลยนะ อุปกรณ์พวกแม่แรงแล้วก็ขันล้อขันอะไรเรียบร้อยนะครับ อ่า ใครหาอยู่ โทรมาหาผมได้เลยนะ ศูนย์แปดหนึ่ง นะ เจ็ดเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดเก้าสอง นะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูนะครับ รถสวยนะ อ่า โอเค แป๊บนึงนะ อ่า โอเคนะครับ รถค่อนข้างเดิมนะครับ อ่า อาจจะมีเก็บสีมาบ้าง อ่า คันนี้อาจจะมีแต่ไม่มีชนหนักรับประกันการันตีโดยผมเองเลยนะครับ ผมดูให้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ว่ารถไม่มีไม่มีชนหนักเลยนะครับ รอยอาร์ค แล้วก็พวกหมุดนะครับ แล้วก็แผ่นเพจยังเดิมนะครับ นะ สติกเกอร์ก็ยังเดิมอยู่นะครับ อ่า แผ่นกันความร้อน สติกเกอร์ฝากระโปรงยังอยู่ครบนะครับ อ่า ฝากระโปรงเดิมเลย เครื่องเขาดีนะครับ เครื่องเขาดีมากนะครับ ขับแล้วนิ่มมาก ลองมาขับดูครับ อ่า กาวแดงๆนี่ ผมให้ดูกาว อือหือ นี่เห็นไหม เนี่ยของแท้ครับ กาวแดงๆ อ่า ที่มือชี้นะครับ กาวแดงคือเครื่องเดิม ยังไม่เคยทำอะไรเลย แสดงว่ารถคันนี้เดิมจริงๆ แล้วก็วิ่งน้อยจริงๆนะครับ อ่า สวยไหม สวยไหม อ่ะ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับ สตาร์ทเครื่องให้ดูนะ อ่า อ่า ครับ เสียงเครื่องยังเพราะๆอยู่เลยนะ ขับนิ่มมากเลยนะครับ คลัตช์นิ่มมากนะ ใครหาอยู่ อ่า โทรมาได้เลยนะครับ แอร์เย็นนะ แอร์เย็นมากๆนะครับ สวยนะ สวยนะ ห้องเครื่องเดิมๆเลยครับ การันตีนะ การันตีเลยนะครับ เครื่อง เดิม อ่า เกียร์ดี ตัวถังเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักการันตีโดยผมเองเลยนะครับ อ่า ใครหาอยู่มาได้เลยนะครับ ต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพยอดนิยมเลยตัวนี้ อืม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อ่า นะครับ คันนี้สวยจริงๆนะ สวยจริงๆนะ อ่า สวยมากๆนะครับ เอาไปใช้นี่ก็หล่อเลยนะ นะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ อ่ะ โอเค ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ